กลุ่มแจ้งข่าวโกสุมพิสัยมี เฟซบุ๊ก ของชายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเข้ามาโพสต์แบบนี้ไม่เกินเมษายนนะครับจะมีข่าวการยิงเด็กอนุบาลที่จังหวัดมหาสารคามคอยดูนะเตรียมตัวรับมือนะครับ
โอ้โห
อืม
อ่ะพอโพสต์แบบนี้นี่คือก็แตกตื่นใช่ไหมคะคุณผู้ชม
โพสต์แบบนี้เลย
หลังจากโพสต์นี้มีการแชร์ออกไปคนที่เข้ามาคอมเมนต์เรียกว่าโอ้โหเดือดเลยค่ะบางก็บอกว่าทำไมไม่ทำร้ายตัวเองจะมายิงคนอื่นทำไมบางก็บอกว่าหลายครั้งแล้วนะคนนี้เนี่ยทำไมไม่ทำร้ายตัวเองนะคะบางคอมเมนต์บอกว่าให้รับกับผลการกระทำของตัวเองด้วย ชายคนที่เข้ามาโพสต์ตอบกลับบอกว่ายินดีครับอ่ะมีตอบด้วยนะ
อ้าว
อืม
ขณะเดียวกันก็มาโพสต์เลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ที่อยู่ภูมิลำเนานะคะก็คือเปิดเผยเลยอะ โพสต์แจ้งพิกัดบ้านตัวเองแบบนี้ก็ทำให้พลตำรวจตรีพรชัยชลอเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่บ้านเลยค่ะไปเจอกับแม่ของคนโพสต์แม่ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าคนโพสต์เนี่ยชื่อว่านายอภิสิทธิ์อายุสามสิบห้าปีเป็นอดีตทหารพรานแต่ว่าป่วยค่ะเขามีอาการป่วยทางจิตอารมณ์ร้อนทะเลาะกับครอบครัวเป็นประจำเมื่อปีที่แล้วกลับไปอยู่ที่บ้านก็พังบ้านของตัวเองก่อนที่จะออกจากบ้านไปส่วนที่ไปโพสต์เนี่ยก็บอกว่าไม่ทราบจุดประสงค์ว่าต้องการอะไรเหมือนกัน ตอนนี้พอจะทราบข่าวนะคะว่าไปทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าแม่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เพราะลูกชายเนี่ยก็บล็อกแม่บล็อกการติดต่อ
อืม
อ้าว
เฟซบุ๊ก ก็ติดต่อไม่ได้ไลน์ก็ไลน์หาไม่ได้นะคะไม่สามารถติดต่อได้เลยส่วนเรื่องที่บอกว่ามีอาการทางจิตตำรวจบอกว่าอ่ะโอเคบอกได้พูดได้แต่ว่าจะต้องพิสูจน์กันนะคะว่าเขาป่วยทางจิตจริงหรือไม่ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็จะหาตัวเขาก่อนเพราะตอนนี้เราจะเร่งหาตัวเขาให้ได้ให้ได้ตัวก่อนเพื่อเอามาดำเนินคดีนะครับขั้น แล้วเราก็ยังได้สั่งการไปที่ทุกสภ.นะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปสร้างความ มั่นใจแล้วก็อุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนก็คือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปวอสิบตามหน้าโรงเรียนนะครับเอากำลังตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปวอสิบนะครับหน้าโรงเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน
พอไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนอนุบาลโกสุมพิสัยครับ หลังจากที่บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นโพสต์ในโลกออนไลน์ก็คงจะมีการแคปแล้วก็ส่งต่อกันด้วยนะครับ ปรากฏว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปรับบุตรหลานกันก่อนเวลาเลิกเรียนเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยอมรับว่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยลูกๆ เพราะไม่แน่ใจว่าชายคนที่โพสต์ คือข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนไงครับ แม้ว่าทางโรงเรียนจะยืนยันแล้วก็ตามว่ามีความปลอดภัยจริงๆครับ
จะมี
ไอ้อะไรอะมีเหตุอะไรไม่รู้อะค่ะ
โอ้มีเหตุยิงอะใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะเหตุยิงค่ะ ก็เลยมารับ
ก็เลย ก็เลยมารับกลับเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> เรากลัวไหมคะ
กลัวค่ะ
กลัวเหมือนกัน
เคย เคย เคยได้ยินแล้วค่ะ เคยเห็นแล้วกลัว
ล่าสุดก็มีรายงานข่าวนะครับว่าตำรวจสามารถจับชายที่โพสต์ได้แล้วครับแล้วก็อยู่ระหว่างนำตัวไปที่สภ.โกสุมพิสัยครับเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับคุณผู้ชมกรณีแบบนี้คุ้นๆไหมครับมันไม่ใช่ครั้งแรกแหละครับอย่างที่คุณผู้ชมที่ได้ติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องลักษณะของการไปโพสต์ในกลุ่มของจังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆมันมีต่อเนื่องหลายครั้งแล้วนะครับโพสต์ถ้าย้อนกลับไปสิบสามตุลาคมที่ผ่านมาในกลุ่มข่าวโคราชบ้านเองเนี่ยนะครับมีคนเข้าไปโพสต์บอกว่าตอนนี้อยู่ในห้างรอเวลาไม่บอกว่าจะยิงตอนไหนอะไรแบบนี้เนี่ยในลักษณะแบบนี้แล้วตอนนั้นนี่โอ้โหคนพูดถึงกันเยอะมากครับคุณผู้
ครับ อืม
ค่ะ
ชม แล้วก็ยังมีการโพสต์ต่ออีกนะครับบอกว่าจะไปก่อเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการไปเฝ้าระวังตามห้างสรรพสินค้าที่มีการโพสต์มีการพูดถึงกล่าวถึงนะครับท้ายที่สุดตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาสามารถตามไปจับกุมคนโพสต์ได้ก็เป็นผู้หญิงแล้วก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแล้วก็พบประวัติว่ามีการเคยรักษาอาการป่วยทางจิตเวชด้วยอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่เราเคยนำเสนอว่าโพสต์แล้ว ขึ้นว่าไม่ระบุตัวตน
อืม
อืม
สามารถตามตัวได้แอดมินของเพจเห็นชื่อคุณและตำรวจสามารถตาม
ครับ
ไอ พี address ได้จะโพสต์โดยที่ระบุหรือไม่ระบุตัวตนตำรวจยังไงก็ตามได้นะครับ
อืมต้องย้ำเตือนแบบนี้คุณผู้ชมว่ากรณีการโพสต์ปั่นป่วนแบบนี้มีความผิดทางกฎหมายก็คือนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แน่นอนว่าแม้ว่าคุณผู้ชมจะใช้ account หลุมมาโพสต์เองก็ตามหรือว่าเป็น
ค่ะ
account ที่ไม่มีตัวตนคุณผู้ชมตำรวจเขาเก่งนะเขาสามารถไปตรวจสอบพิกัดของการโพสต์ได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยโพสต์อยู่ที่ไหนอย่างเคสล่าสุดที่คุณป้างเล่าไปคุณเจอสารเล่าไปบอกว่าเดือนตุลาคมสิบสาม
อืม
ตุลาคมเนี่ยเคสนี้เนี่ยคุณผู้ชมตำรวจเขาสามารถไปแกะรอยว่าแม้จะใช้คำพูดในลักษณะให้เข้าใจว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าสุดท้ายคนโพสต์คือผู้หญิงแล้วก็
ครับ
อืม
อยู่ที่อำเภอปักธงชัยตำรวจไปจับถึงบ้านเลยนะแล้วก็ตรวจสอบพบว่ามีประวัติในการรักษาอาการป่วยทางจิตเวชด้วยแต่ท้ายที่สุดก็ต้องถูกดำเนินคดีเพราะว่าเคยรักษาแล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็หายแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าเป็นการก่อก่อกวนสร้างความรำคาญใจให้กับประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ นี่เป็นการใช้โซเชียลแบบผิดๆ ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ครับ